ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญาทุกปัญหามีทางออกถามตอบกันตรงๆไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุงสนามหลวงสหายยังบลัดและสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
คือจริงๆแล้วไม่ว่าเหลืองไม่ว่าแดง ตราบใดที่ยังเป็นประชาชนกันอยู่ผลสุดท้ายเราก็ถูกเบียดเบียนคดโกงไปจากอ่าพวกเจ้าอยู่ดีใช่ไหมครับเราถูกเอาเปรียบอยู่แล้วนี่ครับ
ครับ
ก็ถ้าอย่างนั้นนี่มัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันก็เป็นรูปแบบที่ผมต้องขออภัยนะครับคนฟังส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อแดงกันแหละ นะ เสื้อเหลืองฟังบ้างแต่ผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่ผมเฉยๆนะ การต่อสู้ที่ผ่านๆมามันมีคุณค่ามากนะครับ แต่พูดถึงว่าตอนนี้เนี่ย ผ่านมาแล้วสิบปีนะ
ครับ
ผมต้องการเพื่อนที่ร่วมกันเปลี่ยนระบอบให้เป็นสหรัฐ
ครับ
เป็นประธานาธิบดีเท่านั้นนะต่ำกว่านั้นผมไม่ทำนะ
ครับ
จะมาพูดถึงหนึ่งหนึ่งสองพูดถึงเหมาเข่งพูดถึงประชามติผมเฉยๆผมไม่มีอารมณ์กับคุณเนี่ย
ครับ
มันเสียเวลา ผมพูดหยาบมากๆนะ ดูถูกกันไม่ว่าเสียเวลา ผมไม่สนใจว่าศัตรูจะขัดแย้งกันยังไงในพงในพานมีกี่สายผมเฉยๆก็มีก็เรื่องของคุณครับผมไม่ได้อินเนี่ยคุณเนี่ย ไม่รู้ว่าผมจะ เหมือนอย่างกับว่า ไม่เป็นประชาธิปไตยคือไม่ฟังหรือเปล่า <laughs> ผมรู้สึกผม ผมไม่ให้ราคานะ คุณจะวิเคราะห์วิจารณ์นะคนนั้นคนนี้ผมเฉยๆ โอเคว่าสนุกครับไม่เป็นไรแต่ผมถือว่า มันไม่ใช่แก่นสารเท่าไหร่คุยได้ครับไม่เป็นไรนะคุยเรื่องทศกัณฐ์นะคุยไปเถอะนะไม่เป็นไร
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย หลักก็คือว่าเราอย่าลืมงานหลัก ลืมหน้าที่หลักของเรา
เป้าหมายหลักใช่ไหมครับลุง
เออเป้าหมายหลัก ทีนี้ถามว่าถ้าเจรจาได้มันจะเจรจาอะไร คุณว่าเจรจาได้ไหมฮะจะเจรจาอะไรเนี่ย
มีใครเคยเจรจากับเจ้าแล้วสำเร็จบ้างครับเนี่ยที่ผ่านมา
เคย
ครับ
มีเจรจาสำเร็จตอนนั้นเนี่ยภูมิพลกลับมา กลับมาล่องเรือกลับมา สองพันสี่ร้อย เก้าสิบสี่เลยเนี่ยนะ
ครับ
ตอนนั้นก็มี องค์โตคืออุบลรัตน์ยังแว่แว่อยู่เลย กลับมา มาแล้วทีนี้ คณะราษฎรตอนนั้น จอมพลป.เขาเป็นใหญ่เขาก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เขายึดอำนาจ แล้วภูมิพลไม่ยอมเซ็น เจรจาสำเร็จคือ จอมพลป.ให้เผ่าเนี่ย ไปที่วังไกลกังวล
ครับ
แล้วก็บอกว่ามึงจะมาเปิดสภาไหม คือภูมิพลไม่ยอมมาเปิดสภา
ครับ
เผ่าบอกว่าถ้ามึงไม่มากูจะบอกว่ามึงยิงรอแปด แล้วมา แล้วเจรจาสำเร็จ
นี่เลยเจรจา
ไม่รู้ คือ The King of Smile เขียนบอกว่ามีสองอย่างก็คือว่า เขาเดานะเดาจากเอกสารว่า
ครับ
ไม่รู้ว่าเผ่าไปพูดอะไรกับภูมิพล
ครับ
ครับ
เป็นไปได้สองอย่างคือ เผ่าบอกว่าถ้ามึงไม่มามึงเจ็บตัว อีกอย่างนึงคือถ้ามึงไม่มากูจะบอกว่ามึงฆ่ารอแปด เออเพราะฉะนั้นภูมิพลรีบมาเลยมาเปิดแล้วก็รีบกลับ
ครับ
มาเปิดสภา คือทำท่าว่าไม่ยอมมาเพราะว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยไปลดอำนาจกษัตริย์
ก็เลย
เพราะฉะนั้นการยึดอำนาจทุกครั้งก็เพื่อเพิ่มอำนาจ
ครับ
ครับ
ยึดอำนาจทุกครั้งนะมีเหตุผลเดียวครับ เพิ่มอำนาจให้กษัตริย์เท่านั้นเอง
อืม
โละทิ้งคือปล้นอำนาจประชาชนไปเพิ่มให้กษัตริย์
ครับ
ทุกครั้งเลยคุณดูไอ้นี่ก็เหมือนกัน ใช่ไหม
ครับ
มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเมื่อก่อนสว มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดสมัยสองพันห้าร้อยสี่สิบ
เลือกเลือกตั้ง
ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยนะ มันหาว่าสวมาจากสสก็ประชาชนเลือก มันแก้ใหม่ครับมันยึดอำนาจถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฮะรัฐธรรมนูญยึดอำนาจ
ใช่
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แก้ใหม่เป็นครึ่งครึ่ง
ครับ
อ่ะครึ่งครึ่งพอยึดอีกทีปุ๊บแม่งเอาไปหมดเลย <laughs> การยึดอำนาจแต่ละครั้งไม่ใช่ทำลายระบอบทักษิณครับคือปล้นอำนาจประชาชนไปให้กษัตริย์
ทำให้ อำนาจของสถาบันน่ะแข็งแกร่งขึ้น
แข็งแกร่งขึ้นก็คือว่าเป็นประชาธิปไตยน้อยลงเพราะนั้นเราปกครองระบอบ ประชาธิปไตยลุ่งลิ่งอันมีกษัตริย์เป็นประมุข คือมันกินไปเรื่อยๆไง
คือครับเพิ่มอำนาจเผด็จการกษัตริย์เพิ่มขึ้นใช่ไหม
คุณจะเจรจาต่อรองเขามีอำนาจเต็มที่แล้วอ่ะคุณจะต่อรองอะไรเขา
ครับ
คุณจะต่อรองต่อเมื่อคุณมีอำนาจพอสมควรคุณไม่มีอะไรเลย
ครับ
ขอโทษนะครับ คุณเลือกตั้งนี่นะยังไงคุณชนะมันยึดอำนาจ ชนะตอนเช้าตอนเย็นก็ยึดได้จริงไหม
จริงครับ
ผบทบมันประกาศว่าศึกได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปริญญาศึกครบร้อยปีแล้วมั้งสองพันสี่ร้อย ห้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้ห้าเจ็ดนะเออ เพราะฉะนั้นทหาร ยึดอำนาจได้ตลอดเวลา ประกาศการศึกเมื่อไหร่ก็ได้ สมัยยิ่งลักษณ์ ก่อนยึดอำนาจสองวันมั้ง ไอ้ประยุทธ์นี่นะมันยกเลิกของรัฐบาลพรกฉุกเฉินเรื่องประกาศกฎอัยการศึก
ครับ รวบอำนาจ
แล้วมึงจะเลือกไปทำไมกูก็ไม่เข้าใจ ดังนั้นต่อรองอะไรผมว่ามันไม่ต้องแล้วอะ
ครับ
ล้มมันอย่างเดียวครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีอำนาจจนคุณทำอะไรมันไม่ได้
ครับ
วิจารณ์ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้
ครับสมมติเนี่ยอย่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเลือกตั้งเข้าไป สสเลือกตั้งสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยครับ ถามว่า ฝ่ายประชาชนฝ่ายพรรคการเมืองถามจริงๆฮะ จะมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหม
จะเป็นหรือไม่นะผมว่าเป็นก็เหมือนไม่เป็นคุณจะเป็นไปทำไม
ครับ
ข้อที่หนึ่ง นโยบายรัฐ ต้องเป็นไปตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงตกลงไม่ต้องทำเลย ข้อที่สอง นโยบายรัฐจะต้องถือวินัยการเงินการคลังที่เข้มงวด
ครับ
ถ้าจะนำข้าวติดคุกอย่างนี้นะมึงจะไปทำอะไรได้ ใช่ป่ะ
ครับ
ครับ
คือมันมีกระแสมาครับอย่างน้อยในฝ่ายนักการเมืองเอาง่ายๆในฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยบางคนก็เออเลือกตั้งกันไปก่อนเดี๋ยวเราไปสู้กันในสภา เราไปต่อสู้ถ้าเราอยู่อย่างนี้เราก็สู้อะไรไม่ได้
ผมถามคุณนะ เอาชัดๆคุณเห็นแก่อนาคตประเทศคุณทำรถไฟความเร็วสูง
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญโดยสุพจน์ไข่มุก
ครับ
มันน่าจะเป็นจากไข่มุกเป็นไข่เน่า เมื่อแต่มุกหามันบอกว่า ตราบใดที่ประเทศไทยยังมีถนนลูกรังก็ไม่ต้องสร้าง แล้วเมื่อไหร่มันจะสร้างถนนลูกรังมีทุกแห่ง ถามนะขนาดสร้างรถไฟความเร็วสูงมันยังไม่ให้มึงสร้างเป็นรัฐบาลไปทำไม
ครับ
แล้วขนาดว่ามึงแก้ธรรมดาว่าสวจากการแต่งตั้งที่มึงให้เลือกตั้งทั้งหมด
ครับ
อันนี้เป็นการขัดรัฐธรรมนูญกูบอกว่าถ้าแก้ไม่ขัดจะแก้ไปตามพ่อมึงไง คำว่าแก้มันต้องไม่เหมือนของเดิมใช่ไหม
ครับ
ถูกต้องครับ
มึงบอกแก้ให้มันเหมือนเดิมแล้วอภิสิทธิ์มันแก้ไม่แก้ได้มันทำเขตเลือกตั้งแล้วเละไปหมดเลยแก้ได้
มันแก้เพื่อให้ตัวเองอ่ะได้สสมามาก
แก้ให้มันได้เปรียบมันแก้ได้ครับแต่มันแก้ให้ประชาชนได้มันไม่ได้
ครับ
ครับ
ผมถามคุณในศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวก็คือชิบหายแล้ว แล้วศาลปกครองอีกมึงจะทำอะไรมันโหลพระราชกฤษฎีกาผิด
เออ
เตรียมการอย่างดีจะแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องกู้แบงก์
ครับ ครับ
จะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยให้แบงก์
ครับ
ไฟจะได้ถูกลงรสนาบอกว่าการแปรรูปทำให้ไฟฟ้าแพงขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเอกชนพ่อมึง คุ้มถามคุณนะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์มือถือนะซิมไม่เคยจะแจกฟรีสมัยนู้นไม่มีเอกชนนะเครื่องละสองสามหมื่น
ครับ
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 แล้วก็ถามว่ามึงเอาไอ้ปัญญาอ่อนนี้มาคิดศาลก็เลยไปยกเลิก พระกฤษฎีกาแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แล้วถามว่าประเทศนี้มันจะปกครองอะไร ประเทศนี้มันปกครองโดยศาลไม่กี่ตัวครับ
ครับ
ทั้งสารพัดปปชสารพัดที่มันเอาปปชเตือนยิ่งลักษณ์ไม่ฟังมีความผิดเพราะมันเตือนแล้วไม่ฟังแล้วถามทำไมมึงต้องฟัง มึงเป็นใครว่าปปช
ครับ
ปปชคือพวกของกษัตริย์มันบอกว่าปปชเตือนแล้วไม่ฟังปปชมันเตือนมึงมึงต้องหยุดทุกอย่างหมดเลยอ่ะ
งั้นงั้นก็ให้มาเป็นนายกเลยจะต้องไปเลือกตั้งทำไม
ขอโทษนะครับไอ้วิสุเครืองามมันส้นตีนไอ้ไอ้ไอ้หานี่ส้นตีนจริงๆนะ เรียกอาจารย์กูว่าเรียกอนาจารย์เรียกอาจมดีกว่า มันบอกว่า ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทุจริตหรอกแต่ยิ่งลักษณ์ละเลย ละเลยยังไงครับปปชเตือนว่าอาจจะมีทุจริตหรือยิ่งลักษณ์ กลัวยิ่งลักษณ์เขาก็มีการตรวจสอบอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันเรื่องอะไรของมึงมาเตือน มึงรู้เรื่องข้าวดีขนาดไหนว่ามาเตือนไอ้ที่มึงเตือนแต่ละตัวแต่ละตัวมึงมึงเรียนอะไรมา มึงคอยจะแขวะคอยจะกันแกล้ง เรียกว่าปัดแข้งปัดขา ดังในสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนะมาหน้าด้านไอ้วิษณุ ไอ้เฮียคือมึงบอกว่านะ ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทุจริตนะครับ แต่ละเลยคือปปชเตือนแล้วไม่ฟัง เออมันแปลกเว้ย ไอ้เรื่องพวกนี้นะ มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนว่า คุณอย่าไปคิดว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ การเลือกตั้งนะครับ ก็เหมือนของ ที่มันปลอมอ่ะ
ครับ
เอาไปรับรองอำนาจเถื่อน มันบอกขนาดว่ายุบสภาได้ใช้มสิบสี่กูก็งงแล้วเลยทำไม นายกคนนอกมึงก็ไม่ต้องคนนอกหรอกมึงเอาใครมาตั้งก็ตั้งไปเถอะ จะมากระแดะทำไม ไอ้ประชามติอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่มีคนถามกันมาก บอกว่าเสื้อแดงพลาดแล้วไปสู้เรื่องโหวตโน
ครับ
แล้วแพ้
ครับ
โหวตโนแพ้คือรัฐธรรมนูญผ่านของมันห้าร้อยแถลงมันห้าเก้าหกสิบผ่าน
ครับ
แสดงว่าเสื้อแดงต้องยอมรับเพราะเสื้อแดงไปสู้กับเขาเอง
ครับ
ต้องยอมรับกติกา ก็โอเคครับแล้วแต่คุณจะพูดนะแต่ผมบอกตรงๆในส่วนผมผมไม่สนใจนะ
ครับ
มึงจะโหวตโนโหวตเยสชนะก็เท่านั้น ผมถามคุณผมผมไม่ได้กวนโทสะนะผมถามคุณนะโหวตโนชนะแล้วมันได้อะไร
ครับ
โหวตโนชนะแล้วก็มีความชอบธรรมนี่มันมีความชอบธรรมแล้วมึงจะสู้ มึงพูดปัญญาอ่อนจริงๆว่ะ
มีความชอบธรรมตรงไหนวโรทัชนะ
โหวตโนชนะแล้วก็จะสู้มันต่อว่าชนไม่เอาไงไม่เอาเรื่องไงมันก็ร่างใหม่
เขาก็ เขาก็ร่างใหม่
ผมว่ามันฉลาดเรื่องโง่ๆนะ
แล้วมันก็อยู่ได้นานต่อไปอีก
คือผมบอกตรงๆผมต้องขออภัยผมไม่ได้ด่านะผมแช่งเลย ผมรำคาญไงไอ้ตะกะส้นตีนแบบเนี้ยนะ เราต้องสู้นะรณรงค์ไม่รับนะโอเคเรื่องของคุณเป็นสิทธิ์ที่คุณจะโหวตยังไงเรื่องคุณนะแต่แต่ผมบอกตัวว่าผมเซ็งว่ะ ผมเปลี่ยนระบอบชูรีพับลิกอย่างเดียวครับมึงจะโหวตได้ช่างแม่มึงจะไปเปิดโปงฝายผ่องพันก็เรื่องมึงเพราะมึงเปิดได้ตลอดวันนี้มึงก็เปิดไอ้บิ๊กป้อมใช่ไหมยี่สิบล้าน
ครับ
ครับ
ไปฮาวายก็เรื่องของคุณครับแต่ผมไม่สน
ครับ คือเราไม่สนมันตั้งแต่ทีแรกแล้วที่มันเข้ามา
เออผมไม่เอาอยู่แล้วมึงจะโหวตยังไง ก็โหวตไปครับอ้าวฉลองหกตุลาเราก็เรื่องของคุณ ก็ฉลองก็เอาแค่ช่วยมันพูดแต่ว่ามันต้องโยงถึงกษัตริย์ต้องโยงถึงการเปลี่ยนระบอบ
ครับ ครับ
ครับเจ้าของอำนาจที่แท้จริงใช่ไหมครับ
ผมไม่เข้าใจนะไอ้เรื่องโหวตเนี่ยนะ มึงจะโหวตทำไมมึงโหวตว่าไม่เอากษัตริย์ดีกว่า
ถูกต้อง
ถ้าต่ำมันกูไม่เอา
ครับ
ไม่ได้หรอก
เสียเวลาเปล่าใช่ไหมครับ
ผิดหนึ่งหนึ่งสองนะอยู่ใน อยู่ในประเทศทำแล้วมึงจะสู้ไปทำเหี้ยอะไรทำไม่ได้ศัตรูมันห้ามแล้วมึงต้องเชื่อมันด้วยล่ะ
ใช่
ไม่ได้ติดคุกนะติดคุกก็ติดไปที่
ใช่
ติดไม่ให้หมดทั้งประเทศถ้ามึงคิดจะสู้
ครับ
ไม่ได้หรอกนะมึง อะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง กูว่าปฏิวัติประเทศไทยในเงื่อนไขเยอะชิบหายเลย ทำยังไงก็ได้ให้เราแพ้ ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ชนะนี่ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ มึงจะมาสู้หรือมาทำอะไรกูก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ฮะ มาทำอะไรกันวะเนี่ย มันง่ายๆตรงๆว่ามันจะคิดฆ่ามึงมันยึดอำนาจทุกวัน
ครับ
มันปล้นปล้นปล้นจงการเลือกตั้งนี่ไม่มีความหมาย
ครับ
แล้วมันก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเลือกตั้ง อะไรวะ มึงดูไม่ออกจริงว่ากูถามมึงฮะ เดี๋ยวนี้มันมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยไอ้นี่มีหน้าที่ล้มรัฐบาลเนี่ยกรรมการยุทธศาสตร์ แล้วมันมีอะไรวะ มึงทำอะไรไม่ได้เลย วินัยการเงินการคลังอ้าวเลือกรัฐบาลทำหาย
ครับ
ปฏิบัตินโยบายก็ไม่ได้ขัดหลักเศรษฐกิจพอเพียง แล้วอะไรอีก
แก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้อีกขัดรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วมึงแก้แล้วไม่ขัดแก้ไปตรงสุดตีเลย กูงง ฮะ กูไม่รู้มึงทำอะไรกันอยู่ เพราะฉะนั้น มันพูดกันดีๆไม่รู้เรื่องแล้วอะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็ประเภทมาก็อย่างงู้อย่างนี้อย่างนั้นคืออธิบายกัน ประเภทที่ว่านายกคนนอกหรือไม่นอกมึงไม่ต้องนอกหรอกยังไงก็มึงจะทำก็ทำไปแต่ว่ามันไม่มีปัญหา มันจะในหรือไม่ในไม่มีปัญญาอยู่จริงไหมครับ
ใช่ครับ
คุณยังหวาดว่าไหม
ล้มมันหมด
ขอโทษนะครับมันให้คุณเลือกว่ามึงจะตายแบบไหนผูกคอตายหรือว่ากดน้ำตาย แล้วมันก็ไปเลือกกันนะกูงงจริงๆนะ
นี่คุณลุงกำลังจะสื่อบอกว่าทุกคนพวกเราที่มานั่งถกเถียงกันเองด่ากันเองเนี่ยจริงๆเป็นหลงอยู่ในเกมย่อยของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือหมายถึงว่า มึงพูดไปพูดมาก็คือไม่สู้
ครับ
ครับ
มึงมาเถียงประเด็นนู้นประเด็นนี้ประเด็นนั้น
ครับ
เออ
ประเด็นปลีกย่อย
เราจะต้องช่วยกันนะ
ครับ
เราจะต้องเรียกร้องเรียกร้องอะไรไปแล้วว่าข้าพเจ้าข้าพเจ้าบอกมึงอะเมื่อไหร่จะสู้
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ให้กูไปยุ่งอะไรกับมึงไอ้หากกูอยู่อเมริกาอยู่นิวยอร์ก มึงเป็นคนไทยมึงเฉยๆเนี่ยนะ
อืม
สู้อะไร
ครับ
ถ้ามึงล้มมันเมื่อไหร่กูก็รับรองให้มึงจบจริงไหม
ครับ
ใช่ครับ
ประชาชนไทยนะครับลุกฮือขึ้นมาล้มมันวันนี้พรุ่งนี้เขาก็รับรองจริงไหม
ถูกต้องครับ
ครับ คือถ้าภายในเราไม่สู้เนี่ยถามว่าต่างประเทศเขาจะมาช่วยเหลือยังไงเหมือนแบบคนในบ้านอ้าว คนในบ้านอ่าคุณยังไม่เริ่มต้นแก้ไขปัญหาของคุณเองเนี่ยจะให้คนข้างบ้านไปช่วยเนี่ย
ผมไม่ได้ต่อว่านะครับคุณจะสู้สู้ไปเถอะ
ครับ
คุณไปม็อบที่อเมริกาคุณใช้เงินไปกี่ล้าน ใช่ไหม
ครับ
คุณมาสู้จริงๆดีกว่าเอาให้ที่เขาสู้คุณจะเสียเวลาเลยนะ ไอ้คนเยอะคนมากเยอะๆนะแล้วก็ดูดีนะเหตุผลเยอะนะนะ ไปเจรจาหาไม่มีประโยชน์ครับผมบอกคุณตรงๆนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณลงทุนให้มันถูกทิศถูกทาง นะ ทำให้มันจริงๆเน้นน้ำหนักเน้นเนื้อเนื้อ
ครับ
นะ ไอ้ประเภทเสียเวลามันเสียเงินเสียเวลาเสียงานเสียการ หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต
ครับ
หลงเดินแนวทางต่อสู้ที่ไม่ได้เรื่องนะ
ครับ
มันเสียตัวเลยนะ
ครับ
เสียความรู้สึกเสียไปหมดเลยเสียเครดิตด้วย ที่ผ่านมาแล้วแล้วกันไปนะ
ครับ
เราพูดถึงว่าเราต้องมาหาข้อสรุปให้มันตกผลึก
ครับ
ครับ
และทุกอย่างนี่นะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรคุณรู้ไหมครับ
ครับคุณลุงว่าอะไรครับ
คือความกลัวของเราเองเรากลัวไปเรื่อยเปื่อย
ครับผม
อุปทานว่า ไอ้ของเห็นอยู่ข้างหน้าเราไปกลัวนั่นกลัวนี่กลัว เลยไม่ออกจากบ้านเลยออกไปไม่แน่เว้ย เดี๋ยวเกิดรถชนทำไงวะเกิดฝนตกกลางทางทำไง
ครับ ครับ
เออเกิด
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าคุณพูดไปไหน
สรุปแล้วไม่ต้องออกเลย
มึงจะไปทำไมก็เดินไปดิ แก้กัน
ครับ
เราถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นประธานาธิบดีไม่ดีทำไงพ่อมึงยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ถ้าเป็นมาโกสที่เป็นฮิตเลอร์เตรียมมึงดิ แล้วเยอรมันเป็นฮิตเลอร์มาถึงวันนี้แหละกูถามมึงฮะ
ครับ
มันเคยมีฮิตเลอร์แล้วเดี๋ยวนี้มันมีไหม มันก็พูด แล้วถ้าหากว่าอย่างนี้นะทักษิณเกิดเร็วกว่าเสียโอทำไง กู ตกลงมึงอยู่กับบ้านไปแต่ไอ้ห่าไม่ต้องออกมา
มันมาคือ
นอนนอนต่อ มึงจะมาพูดทำไม
อันนี้ อันนี้มันโดมากเกินไปหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่คือไม่คิดจะทำแล้วก็หาแต่ปัญหาแล้วก็คือตกลงกูไม่ทำ
ครับ
มึงเดินออกไปนะ
ครับ
ถ้าคุณเคยเรียนเรื่องกามนิตวาสิทถีนะ
ครับ
อาจารย์การนิสอนว่าคนเราจะมีโชคเมื่อเดินทาง ถ้ามึงอยู่กับบ้านมึงมีโชค สมัยนู้นนะคนจะรวยเพราะเดินทางเพราะขึ้นสำเภา
ครับ
เพราะไปทำการค้า
มันมีการเคลื่อนไหว
มีการเคลื่อนไหวครับมึงต้องเคลื่อนไหวต้องรู้จักผู้คนไปหาไปคุยไป หาทางออกให้ได้
ครับ
เรานี่มีปัญหาตลอดเขาไม่ใช่ไม่มี
ครับ
มีแต่เราก็ปรับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข หาเพื่อนหามิตรที่มันช่วยกันได้แลกเปลี่ยนกันพัฒนากันไป
ครับ
ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลัง ไอ้นี่ไม่ใช่อยู่ๆแม่งก็คิดศัตรูขึ้นมาเอง
ครับ
<laughs> มันโดกันเอง
ครับ
ศัตรูจริงๆคือยากำลังไม่อยู่ๆไปสร้างศัตรู ใช่ไหม
ครับ
วิกฤตก็คือโอกาส ในสถานการณ์ที่มีวิกฤตมีโอกาสเสมอครับ
ครับ
สมมุติว่าทักษิณไม่ช่วยสมมุติซึ่งเป็นเรื่องจริงนะ ทักษิณไม่ช่วยก็ดีมันจะได้เข้มแข็งถ้าทักษิณช่วยเราซวยเลยนะ
ครับ ครับ
ถ้าทักษิณช่วยเฮ้ย พี่น้อง มาอยู่กับผมเลยนะ
อ่าฮะ
เงินเดือนอย่างต่ำแปดหมื่น ไอ้คนเงินเดือนเจ็ดหมื่นห้ามันหนีไปเลย <laughs> เพิ่งจะไปรับคนไหววะ พี่น้อง มาอยู่กับผมเลยนะครับเงินเดือนสองพัน สองพันจะกินอะไรวะเนี่ย <laughs> กูไปเอา ฮะ
ครับ
ในความลำบากมันก็ได้คัดคนเนี่ย
ครับ
ไม่อยู่กับผมรับรองครับลำบากนี่แง่เลยใครจะมา <laughs> เพราะก็คนต้องมาสู้ใช่ไหม
ครับผม
ไอ้คนอยากสบายกูไม่มา
ครับ
ที่นี่มาบุญครองก็ไม่มีรถไฟฟ้าก็ไม่มี อะไรทุกอย่างแพงหมดเลยยกเว้นค่าแรงถูก <laughs> มึงจะมา อะไรก็ไม่อร่อยสักอย่างเลย
ครับผม
ฮะ
มีอะไรก็ต้องทนทนกินกันให้อิ่ม
เออคุณก็สู้ก็มาไอ้คุณไม่สู้ไม่ต้องมาถ้าคุณมาสบายไม่ต้องมาครับคุณหวังจะดังไม่ต้องมา
ครับ ครับ ครับ
เพราะอะไรครับผมบอกคุณนะเตือนไว้ก่อน ถ้าคุณคิดจะเป็นสสนะ คุณคิดจะโด่งดังอย่ามาทางนี้นะครับ ตอนนี้ถึงชนะเขาก็ไม่เอาพวกเรานะ
ครับ
เพราะพวกเราเนี่ยประเภทไอ้พวกล้มเจ้า
ครับ
ยังไงถึงชนะผมก็อยู่ข้างหลังอยู่ดีกลับบ้านเขาไม่เอาผมหรอก
กลับบ้านไม่ได้อยู่ดี
มันเป็นตัวสกปรกอะ
ครับ
ครับ
ไอ้นี่แม่งปากหมาไอ้นี่ด่าเจ้านะ เพราะฉะนั้นถึงชนะผมก็ไม่ได้อะไรครับ
ครับ
ครับ
ถ้าคุณหวังเจริญทางการเมืองอย่ามา
ครับ
อย่ามาเดินสายนี้ นะสายนี้คือสายปฏิวัติครับ คือสายที่ว่าทำทาง ทำทางเสร็จไม่ใช่เรามาวิ่งนะเรารถเกตรถบนถนนเราเราวิ่งเนี่ยเขาไล่กันที่เรานะ เรามีหน้าที่เกตนี่ให้บทให้รถเบนซ์รถอะไรปิกโกปิกอัพมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งครับเราไม่มีสิทธิ์มาวิ่ง
ครับ ครับเราทำทางให้กับคนอื่นเขา
เออเราเราทำทางเขานั่นเองละใครจะมาวิ่งก็ช่างแม่มันทำเราทำมึงต้องทำก็กูชอบทำ <laughs> มีอะไรไหม
ครับผม
นั่นเอง
ครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายเราจะคุยกันเรื่องอะไรมาติดตามกันครับ
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
ฉันว่าดี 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 ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ของคนไทยมาช้านานร่วมกับทอทหารปราบปรามเข่นฆ่าคนไทยพรรคไทยถนอมไทยเราขอประกาศให้เลิกใช้ตัวอักษรยอยักษ์และทอทหารจันไร ทอรักคนทรชนทั้งหลายกดหัวคนไทยเอาไว้ใต้ตีนของมันเราทุกคนจะออกมารวมพลังต่อต้านพวกมันและถล่มมันลง ไทยต้านมันฉันว่าดีดีดีไทยลบมันฉันว่าดีดีดีไทยต้านมันฉันว่าดีดีดีไทยโค่นมันฉันว่าดีดีดี